นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆ เริ่มออกแล้ว
นี่ไงตัวหนึ่งอ่ะ
ฮะ
แต่ว่าเราจะให้กิน
ไม่ ไม่ให้กินไม่ได้ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวกลัวเขาว่าเอาอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เออ นู่น
จะเอาโซ่มาทำไมหนูก็ไม่เอาทำไมเอาไปเก็บในรถก่อนเดี๋ยวมันหาย
อะไร
ก้อนตุ่มก้อนตุ่ม
เอาใส่กระเป๋าเราไว้เอา
เนาะขี้เกียจถ่ายหลายรอบนะ
อืม อ่ะ เปิดใส่ไว้
อืม
เปิดที่มีซิปมัน มันไม่ ไม่มีซิปหรือมันร่วงหายอีก ยิ่งมันบั้มเป๋อๆอยู่
นี่โอเค
ฮะ โอ้ย ดูที่ คือแบบว่ายอดไม้กำลังผลินี่สวยเนาะ
อันนี้ไอ้ ไอ้ไอ้นั่นไอ้อะไรต้นตื้อระนี
อืม สวยเนาะ เขากำลังนั่นน่ะ
รองเท้าเล็กๆลูกใครวะน่ะน่ะนี่ลงน้ำ
เหรอ
<laughs> รองเท้าลูกเขาน่าสงสารจังเลย
เออ
ไม่มีลูกไม่มีปลาขึ้นมา
ตอน ไม่ ตอน ตอนนั้นมันมีอยู่นะ เรา เราเคยไปถ่ายตรงนี้
อืมมันมีปลาอยู่ปลาเอ
ปลาแซลมอนด้วยเออ
ปลาตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่อ่ะ
ปลาสีใหญ่เลย ไม่รู้โอ้ยนี่สวยมันจะถ่ายดอกไม้มันเป็นบ้าดอกไม้ถ่ายดอกไม้สวย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนค่อยถ่าย
โอ้ย
อืม
เราต้องเก็บอาทิตย์เล็ก
ดอกไม้กำลังออกแล้ว ยายแดงก็จะไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ดอกไม้กำลังออก
<laughs> เอ้ย หน้าดอกไม้ออกเราก็มาก็ได้เนาะ อืม นู่นก็กำลังจะขึ้นบาน โอ้ย สวยแท้ อืม เดี๋ยวดูขึ้นตรงสะพานนี้ก่อนดูว่า ปลามีเปล่า ปลาไม่มี เมื่อก่อนตรงนู้นนะตรงรูปปั้นเนี่ยมันจะขึ้นนั่นเลย รูปปลา ยายอยู่แต่ในบ้าน เนี่ยเมื่อก่อนปลามันจะขึ้นมาตรงนี้เยอะเลยนะคะ เคยถ่ายให้ดูก็มีคนเขียนมา นั่นน่ะ พวกเพื่อนๆ ใน YouTube ก็เขียนมาถามปลาอะไรยาย ปลาแซลมอนเขาจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ อืม เห็นไหมคะ เนี่ย ฟินแลนด์น่ะหน้านี้สวย หน้าหิมะละลายแล้ว เมื่อวานยายก็ว่ามันมาไม่ได้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวก่อน กลับกล้อง <laughs> เอ้ย เย็นหู ลมแรง อืม สวยๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าปลามี ไม่มี ไม่มีปลา เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน ขึ้นไปตรงนี้ แล้วไปลงตรงโน้น อืม อื้อหือ กุหลาบนี่ยังไม่ออกนะคะ นี่กุหลาบ เฮ้ย หนาว หนาว มีบัวสวยๆ ของอะไร ตรงนี้ที่ยายเคยมาถ่ายบ่อยๆน้ำตกตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่าสวยไหมคะ อากาศมันยังหนาวอยู่ค่ะ เห็นเป็นอย่างนี้หิมะละลายแล้วมันก็ยังหนาวอยู่ อืม มันยังหนาวอยู่ ทุกครั้งเนี่ยจะเห็นปลาขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะ ไม่มี โอเคนะคะ